โสดไหมคะ
โย่สวัสดีครับวันนี้ ถ่าย vlog กันนะครับ เราอยู่กันที่นิมบัส300 600นะครับผมเราอยู่กับ my friend นะครับผม มาแบบ two way นะครับผมมีสองทางเดินนะครับ
เดี๋ยวน้องๆกูพี่พีมาอยู่ฝั่งนี้
หนึ่งแถวหนึ่งแถวนั่งได้สี่คนนะครับหนึ่งแถวนั่งได้สี่คน
น้องๆที่มากับพี่ทีมาอยู่ฝั่งข้างหน้าเลยครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยววินเตอรี่กันนะครับ
มาโอ้ดูนั่นสิครับท่านผู้ชม
นั่งนั่งนั่งเร็วนั่งเร็ว
มา
อันนี้ใครเนี่ยใคร
ทำไมอ่อนครับผม
ดูนะครับ
ตั๋วราคา250,000นะครับผมเฮ้ย ตั๋วราคา250,000นะครับ
ส่งยาส่งด่วน
ยาแกนนี่ครับ
โอ้ยครับเดี๋ยวเราไปอีก คลาสนึงครับเมื่อกี้เราอยู่ business เดี๋ยวเราพาไป first class นะครับ
galley นะครับผมครัว galley ก็คือเป็นครัวเอาไว้สำหรับเตรียมอาหาร
อันนี้ครัว
ไว้เสิร์ฟสำหรับผู้โดยสารอะไรอย่างนี้นะ
ครัวครัวเอ้าจอด
ห้ามเข้าห้ามฉี่
ครับถูกต้องแล้วครับ
ดูสาวกัน
พูดจากใจเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยที่นี่สาวเยอะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดเทอม ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอผู้คนคณะเราก็มีเนาะพี่ ใช่ ก็ใครอยากมาขอ
สวัสดีครับกัปตันทำอะไรครับเนี่ย
เดียวครับ
อุ้ยอ้าวเครื่องกำลังบินอยู่เว้ยกำลังบินอยู่โทษครับพี่โทษครับครับผมปิดให้เลยครับ
อะไรของแม่งวะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้ควาย
อันนี้เป็น ที่เจ็บหน้า เรียบร้อยครับหน้าเก็บจานนะผม ส่วนนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ เป็นตู้เก็บของนะครับผม
ใช้สำหรับการสอบเพราะปกติที่อื่น
โอ้ย
ต้องป้อนได้ไหมคะเนี่ย
อ๋ออันนี้มันที่ยกลอยไง
ว้าย
นั่นเป็นสีเขียวมันเป็นล็อกล้อ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม เป็นของหวานชนิดอะไรครับเนี่ย
แต่เสียดายตรงนี้ของเรายังไม่มีแบบที่นอนลูกเรือให้ดูอะไรเงี้ยแต่ได้แบบเป็น
ต้องครับพี่เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
มันจะเป็นที่เคยไปดูที่ไปดูงาน
เปิดนี่ไง
พี่
พอดีตัว
โอ้ยเอาออกไปกลัวครับผมกลัวผมกลัวผมกลัวเอาออกไป เอ้ย
ซื้อน้ำอยากแบบ
พี่เดี๋ยวครับ
กวนตีนขมับแม่ง
โอ้ยสบายจริง
หิวข้าวครับ น้องๆเนี่ยนะ
เป็นทำเหี้ยอะไร
ครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างได้เลยนะคะผมไปเตรียมรับประทานอาหารกลาง
โอเคครับ วันนี้ vlog ของเราก็น่าจบไปแล้วนะครับผม
ที่คุยกับป้าคนจีน
สวัสดีครับ
แล้วก็